สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่าน วันนี้ผมก็พบกันเช่นเคยกับช่องทุกสิ่งล้วนน่ายินดีนะครับผม วันนี้จะมาทำเมนูโป๊ะแตก เมนูโป๊ะแตกก็คล้ายๆกับ ต้มยำน้ำข้นนั่นเอง ก็เป็นเมนูต้มยำน้ำข้น เพียงแต่ว่าใส่ใบกะเพราลงไป มันจะแตกซ่า ความหมายคือรสชาติมันแตกครับผม รสชาติมันแตกแล้วรสชาติมันอร่อยนะครับผม มันมันมันจะมีความอร่อย มันจะมีความแบบ ต้องต้องลองทำทานดูจะอร่อย เดี๋ยวผมจะลงสูตรไว้ให้ในช่องทุกสิ่งล้วนน่ายินดีนะครับผม ก็จะมีไว้ก็จะมีหัวใจหลักก็คือจะมีข่าอ่อนเนาะ ข่าอ่อนนะครับผม ข่าอ่อนเสร็จแล้วก็จะมี อ่าหอมเปรย์หรือว่าผักชีฝรั่ง ใบกะเพราขาดไม่ได้เลยผม คือใบกะเพราพอใส่ไปมันจะแตกซ่าเลย มันจะแตกซ่านะผม แล้วก็จะมีลูกชิ้นนะผม แล้วก็จะมีมะเขือเทศหน่อยนะผม อืม แล้วจะมีเห็ดกิมจิ หรือว่าบางคนก็จะเรียกว่าอ่ากิมจิขาว กิมจิเอ่อน้ำตาลนะครับผม แล้วก็เป็นเห็ดนางฟ้าด้วยนะผม ผมคือแกงพยายามแกงแกงอะไรก็ช่างให้มันได้สามอย่าง ให้มันเห็ดได้สามอย่าง คือเห็ดสามอย่างนี้มันจะคุณค่าทางอาหารเนี่ยมันจะมันจะทวีคูณ อ่า ต้านโรคเอ่อมะเร็งอะไรได้ด้วยเนาะประมาณนี้ อ่าก็จะมีตะไคร้ทุบใบมะกรูดนะผม ส่วนข่าเราใช้เป็นข่าอ่อนแทนเนาะ แล้วก็จะมีเอ่อกะทิ อ่ากะทิเอ่อ ขวดหนึ่งนะครับผมประมาณนี้ อืม แล้วก็จะมีหัวใจหลักก็คือตัวนี้ ทุกอย่างก็หลักหมดแล้วครับผม <laughs> เมนูทุกอย่างมันมีฟันเฟืองเหมือนกันหมดทุกอย่างเนาะ เหมือนกับเครื่องยนต์ที่ต้อง ถ้าขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งมันก็เคลื่อนไปไม่ไหวไม่ได้นะ อันนี้ก็จะเป็นแคปเจ เดี๋ยวผมจะเอามาทุเอ่อมามาผ่าครึ่งหน่อย เพราะว่ามันชิ้นมันใหญ่ไปนะผม เอามีดมาสับครึ่งสับครึ่งนะ แล้วก็ใส่ลงไป อ่าเดี๋ยวเราตั้งน้ำกัน อ่าตั้งน้ำลงไปนะผม เดี๋ยวเราจะใส่กันนะครับ มันไม่มีใครถือกล้องอะ <laughs> อ่าอุปกรณ์ก็มีแต่ว่ามันก็อ่ะสำนีกระไดนะครับผม อ่า ใช้เอามือถือถ่ายเอานะผม เมื่อก่อนนี้ก็ใช้กล้องถ่ายเนาะ ตั้งกล้องอะไรเอา แต่เนื่องด้วยว่าซื้อโทรศัพท์ใหม่แล้วโทรศัพท์ใหม่มัน มันมีระบบการสั่นอ่ะประมาณเนี้ย มันมีระบบการสั่น ก็เลยแบบ เออ แบบนี้ไปเลย ข่าตะไคร้ ใบมะกรูด ผมใช้ข่าอ่อนไปเลยนะผม คือข่าอ่อนเนี้ยเราข่าเนี่ยผมใส่อ่าหัวมันก่อนเนาะ มันจะได้นิ่มๆ อืม ส่วน ส่วนอีตรงแกนมันอ่ะก็คือค่อยใส่ทีหลังนะครับผม โอเค ถ้าเราอยากให้มีสีสันที่สวยงามก็ใส่ใส่พริกเผาลงไปนะ อืม พริกเผาลงไป เอาพริกไปทอดก็ได้ อ่า วิธีทำพริกเผาแบบง่ายๆ ดูในสูตรช่องทุกสิ่งล้วนน่ายินดีได้ ผมก็ลงสูตรไปให้เหมือนกันนะครับผม แบบง่ายง่ายแสนง่ายเลย ง่ายที่แบบ <laughs> ง่ายจริงๆนะครับผมประมาณนี้เออ สงสัยอะไรก็สอบถามกันเข้ามาได้ ร่วมศึกษา ผมทำกับข้าวไม่เก่ง ต้องบอกว่ายอมรับทำกับข้าวไม่เก่ง แต่ว่าเป็น อ่าเขาเรียกว่าร่วมศึกษาไปด้วยกันนะครับผมประมาณนี้ก็สูตรใครก็สูตรมัน ชอบรสชาติไหนปรุงเอาตามสไตล์ของเราเลยนะครับผมประมาณนี้ก็ขอบพระคุณทุกช่องทางที่ติดตามนะผม ผมก็ลงสูตรไว้ให้ในอ่า TikTok นะผม TikTok Insta หรือว่าเป็น Facebook นะเรียว หรือว่าจะเป็นเอ่อ YouTube แต่ผมแต่ผมก็เป็นคนชอบเล่น YouTube เนาะประมาณนี้ก็คือแบบว่า ชอบทำคลิปลงเนื่องจากว่าเป็นไดอารี่ของตัวเองเวลาเรามาย้อนดูทีหลังเราก็จะรู้นะผมบางทีสูตรบางทีเราก็ลืมเหมือนกันนะมันหลายเมนูหลายสูตรจริงๆผมคิดว่าสูตรของผมเนี่ยมันจะตันแล้วนะครับผมคิดว่าสามร้อยกว่าเมนูเนี่ยมันตันหมดแล้วแต่เนื่องด้วยว่ามันก็มีออกมาให้เรื่อยๆคิดได้เรื่อยๆคนคิดได้เรื่อยๆประมาณนี้ ครับผมประมาณนั้นก็โอเคผมบางทีการทำอาหารน่ะมันตามทำตามสไตล์ของเราแล้วผมก็อยากจะแบบให้ให้ทุกท่านเนี่ยได้ทานมังสวิรัติทานเจทุกวันพระวันเกิดก็เป็นสิ่งที่ดีเนาะประมาณนี้อ่าเดี๋ยวเราไปดูกันเพื่อไม่ไม่เสียเวลาอ่าปรุงนะครับ ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วขาวนี่เพื่อความหอมนะ อ่าซีอิ๊วขาวเพิ่มเพิ่มความหอมผมใส่เกลือชมพูนะครับผมหนึ่งช้อนชา เกลือชมพูจะมีประโยชน์มากนะครับผมถ้าไม่มีใช้ดอกเกลือไม่มีดอกเกลือใช้เกลือธรรมดาเกลือไอโอดีนเนาะอ่าใส่รสดีหรือว่าคนอร์เจลงไปก็ได้แล้วแต่เรานะครับผมอ่าประมาณนี้ วัตถุดิบหาซื้อได้ง่ายมากเลยเดี๋ยวนี้นะผมหาตามห้างมีขายหมดเลยนะ รสดีเจ ผมปรุงแค่นี้ก่อนนะครับผม อ่าบางทีเราปรุงไม่ขึ้นหรือว่ารสชาติมันไม่ได้เงี้ยน้ำมันหอยเจก็ทำให้ชูรสได้เหมือนกันนะอืมประมาณนี้ อย่างผัดผักเนี่ยจริงๆผงชูรสหรือว่ารสดีเจไม่ต้องใส่ก็ได้นะน้ำมันหอยเจเนี่ยหรือว่าซอสเห็ดหอมเนี่ยนะครับผมแบบเนี้ย คือมันมีผงชูรสอยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับผมไม่ต้องใส่ก็ได้นะประมาณนี้ ใส่เห็ดลงไปเลยนะครับ ใส่เห็ดใส่ขาลงไปเลย เดี๋ยวมะเขือเทศเราใส่ทีหลังเนาะแต่ว่ามันมีติดไปบ้างเออก็ไม่เป็นไรนะครับผม ว่าจะทำแค่นิดเดียวนะโอ้กระทะ <laughs> สงสัยต้องใส่น้ำเติมน้ำเพิ่ม ผมใส่น้ำไปนิดเดียวก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องใส่กะทิไงคือต้องการน้ำแบบเข้มข้นเข้มข้นนะครับ ใส่กะทิลงไปเลย เสียดายกะทินะผมเอาน้ำล้างขวดเนาะอืมเข้มข้นมาก อ่ะใส่แคปลงไปนะครับผมอืม ถ้ามันยาวเราก็ผ่าครึ่งนะผมผ่าครึ่งเอานะครับ อ่ะชิมนะครับ เมื่อเราชิมรสชาติโอเค เราใส่ใบเอ่อใส่มะเขือเทศลงไปเลยนะครับผม มะเขือเทศลงไปเลย อ่าถ้าเราชอบเปรี้ยวๆใส่น้ำมะขามไอใส่มะขามเปียกไปได้ใส่น้ำมะขามเปียกไปนะครับผมแต่ถ้าเราทานเองเราคิดว่ากะปริมาณได้แล้วก็ใส่ไปทั้งชิ้นเลยผมใส่ไปทั้งชิ้น เพราะผมทานเองนะผมแต่ถ้าเราไปแบบงานงานบวชงานแต่งงานลงทานที่ผมทำปฏิบัติธรรมนะก็ต้อง อ่าชามปริมาณเยอะอันนั้นน่ะเราจะมาใส่แบบนี้ไม่ได้นะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวญาติทำตักกินขึ้นมาตอนเจอตอนมะขามนั้นไม่ใช่แนวนะครับผมแต่นี้เราทำทานเองเราก็แบบอ่าง่ายๆนะครับผมอืม ทีนี้สีสันมันไม่แต่ว่ายังยังไม่สวยเนาะอ่าสีสันก็คือเราใส่พริกเผา ทำง่ายๆพริกเผาก็คือตั้งกระทะเอาน้ำมันใส่ลงไปพอน้ำมันร้อนๆปั๊บก็เอาพริกป่น อ่าเอาน้ำมันอ่ะเทใส่กับพริกป่นแต่อย่าเทใส่กระทะนะต้องเทใส่ภาชนะอีกแบบนึง ถ้าถ้างงก็คือเดี๋ยวดูสูตรได้ในช่องทุกสิ่งล้วนน่ายินดีเนาะอ่ะเดี๋ยวผมจะใส่พริกเผานะผมพอดีไม่มีใครถือถือให้นะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะเดี๋ยวผมจะ อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะใส่พริกแกงแดงก็ได้นะเพียงแต่ว่าเอาพริกแกงแดงน่ะไป สมมุติว่าพริกแกงแดงใช่ไหมผมตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปเอาพริกแกงลงไปผัดให้หอมใส่น้ำมันไปเยอะๆหน่อยเสร็จแล้วเราก็ตักพริกแกงนั้นอ่ะมาเทใส่ก็ได้ก็แบบนั้นก็ได้ผมถ้าเราจะไม่ใช้พริกเผาแบบนี้ถ้ามีพริกเผาใช้พริกเผาถ้ามีพริกแกงเอามาผัดกับน้ำมันแล้วก็พอเหลืองๆก็มาใส่กับแกงได้อันนี้ผมใช้พริกเผาแบบเป็นเขาเรียกว่าพริกกิมจินะผมพอดีมันมันมีเยอะก็เลยแบบอ่าเอามาดัดแปลงทำเป็นพริกเผามันก็จะมีค่อนข้างแบบมันเหมือนกับเป็น ชิ้นเล็กๆๆๆเออประมาณนี้มันก็อาจจะเป็นลักษณะแบบนี้เออทีนี้เราใส่ ใบกะเพราลงไปเลย ใบกะเพราลงไปเลย อ่ะ แล้วก็คน นี่แหละครับเขาเรียกว่าโป๊ะแตก โหระพาเออไม่ใช่ใส่ใบกะเพราใส่ผักชีหอมเปรย์ผักหอมผักชีฝรั่งหรือว่าหอมเปรย์เนี่ยเราต้องให้ไฟร้อนๆไม่งั้นมันจะทำการเขาเรียกว่า ดำตอนถ้าเราทำในปริมาณน้อยไม่ไม่ได้เห็นไม่ไม่รู้หรอกไม่รู้สึกแต่ถ้าเราทำปริมาณเยอะๆแบบลงทานล้วนนั้นเลยคือดำปี๋เลยนะครับผม เสร็จแล้วนะครับโป๊ะแตกนะครับผมนี่เป็นลักษณะแบบนี้คล้ายๆต้มยำน้ำข้นแต่เพียงว่าใส่กับใบกะเพราลงไป นะครับผมลองไปทำทานดูอร่อยนะครับผมนี่ แซ่บๆครับผมแซ่บๆ สีสัน แซ่บๆพี่น้องเอ้ย ผมถ้าใครมีปลาเนาะมีปลาไก่รังนกเจหรือว่าปลา ใส่ลงไปได้ปลาเจนะใส่ลงไปได้อะไรเงี้ยเป็นไก่รังนกหมูรังนกเจก็เข้ากันดีนะอ่าประมาณนี้หรือว่าหั่นปลาเค็มใส่ไปหน่อยหรือว่าปลาซาบะหั่นไปหน่อยนะผมก็ได้แล้วแต่เราต้องบอกส่วนตัวว่า ส่วนตัวไม่ชอบทานแบบอย่างนั้นอันนี้ที่ว่าใส่ลูกชิ้นก็เพื่อว่าใส่ให้ดูเฉยๆนะผมชอบทานแบบ ธรรมชาติน่ะเห็ดล้วนอะไรประมาณนี้คือแบบประมาณนั้นก็คือแบบมีกินบ้างอ่าประมาณนี้อย่างแคบอย่างนี้ก็ก็มีกินบ้างนะแต่ว่ามันก็ส่วนใหญ่จะกินกับส้มตำอันนี้ก็คือแบบมาทำให้มันมีสีสันให้ดูเฉยๆว่ามันเป็นลักษณะแบบนี้นะเป็นแบบนี้นะคืออยากให้รู้ว่าอาหารเจอ่ะมันมีหลากหลายให้เราได้รับประทานนะครับผมประมาณนี้ก็ขอบพระคุณมากที่รับชมขอบพระคุณที่มาติดตามกันขอบพระคุณครับสวัสดีครับ